สวัสดีค่ะ วันนี้มาชมใบทายผลรางวัลฮานอยกันนะคะ ฮานอยวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ ฟังเอาเพลินเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ วันนี้ก็จะมีเลขดังนี้ค่ะ ศูนย์สี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปด สองเจ็ด สองเก้า สามสี่ สามหก สี่ห้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดห้า แปดสอง และ เก้าสาม ค่ะ เลขที่เน้นในวันนี้ก็คือ ศูนย์สี่ สองเจ็ด และ แปดสอง ค่ะ เน้นเลขสี่ เลขสอง แนวแนวนี้นะคะ วันนี้ที่มีเลขสี่ก็จะมี ศูนย์สี่ สามสี่ และ สี่ห้า ค่ะ ส่วนที่มีเลขสองก็จะมี สองเจ็ด สองเก้า และ แปดสอง ค่ะ เลขศูนย์ของเราวันนี้มี ศูนย์สี่ และ เจ็ดศูนย์ นะคะ เลขเบิ้ลของเราไม่มีค่ะวันนี้ เน้นเลขสี่ เลขสอง แนวแนวนี้ค่ะ ทายผลรางวัลฮานอยวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นนะคะ ฟังเอาเพลินเรื่องตัวเลขกันเพียงเท่านั้นค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะที่มาชมเลขเด็ดด้วยกัน ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ